ลุกลุกลุกกินข้าวจ้ากินข้าว
โอ้ย มาเด้ออาหารตามสั่งร้านเจอัมรา กำลังจัดโต๊ะว่าไม่ให้โต๊ะจีนเลย
โต๊ะจีน
ผัดกระเพราหมูสับ ใส่ตับ ไข่เจียวหมูสับแล้วก็ผัดผักบุ้งนะคะ
พอก่อนเด้อตักลายแล้ว
สองจาน เอ้ยสองถ้วยเอ้ยสองช้อน
บุญแปลผัดผักบุ้งมา นี่ค่ะ เครื่องมือใด
ใครเนี่ยนี่นะ
ผักบุ้งผัดผักบุ้งนะกันข้างกันใด ทำมากินข้าวทำ
ตามมา
บักมอนบักไซ เดี๋ยวก็ทวงเงินคืนได้เมื่อคืนนี่ไผได้เงิน เสียสามแสนผู้คืนนี่
เสียร้อยเช้า
เสียสามแสน
แล้วลงทุนให้เฮาหน่อยเดียวแต่เฮาได้ห้าร้อย
เอาเอาบัดนี้เอา เอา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 
จ๊ะเอใครมาเอ่ย
ตุ้มไห
หน้าปู่เพิ่นมาจ้าหน้าปู่เพิ่นมานะคะ
ปูกับอา
ปู่กับอามาจอบ
มันเตยไปก้อยบ่
<laughs> น้องใบเตยก็มีแล้ว เขาว่า อย่าพยายามปรุง ก๋วยเตี๋ยวถ้วยคนอื่น <laughs> เขาจะซื้อหยังก็เรื่องของเขา ก็เว้ากันพี่น้องก็เว้ากันเออบ่มีแนวเว้าก็เว้าไปแต่ว่าเฮ้ย
นี่เอาระยะอีกบ่ ดูบ่หากิน
เตยมื้อได้สิเอาเธอ ฮะ อีกครึ่ง ว่าอีกครึ่งมันสิบ่เฒ่าก่อนบ่ ฮะ
หาเจ้าแล้ว
เจ้าหาสะโพกกูจะเสียวว่าจ้ะ <coughs> คิดจักได้เยอะ ยังบ่ ยังบ่พร้อมเนาะสิว่าแล้วกันเนาะยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อม <coughs>
นอนเคย
อีแมงวอนไปใช้เด้
ใหญ่แทน ตั้งวงเหรอ
เต้มาเล่นไพ่
เล่นบ่เป็น
กินแล้วตั้งไว้จักสิบนาทีกินก่อน
เฮียนสิเฮียนให้
เดี๋ยวมันจะช้าง
น้ำในในตีนมันพวกตีน
สุไปหาเฮ็ดแนวกินไหมที่เที่ยงเลยชู หาเฮ็ดแนวกินสู้เขา กินนี่ โคน้องทาม
สบายดีป้าลุง
สบายดี
สบายดีอีกรอบเนาะ
บุญ มากิน
มาเอาบุญ
มามามา
บุญ
เอาไปสุปูสุคน
ตั้งมาพูดกันได้
นั่งนั่งนั่งจ้านั่ง
เอาไปทำบุญ
ตะวันกำลังไปเอาตัวปืนบอก
อืม
ตังมาพูดกันกับนางวังครับ
ยืน
นะบะมี
เล่นั่ง
สบายดีพี่น้อง ตั้งหมดเลย ไปดูบ่ ตั้ง ถ้าตะวันไปเอาอัน
ของมันหกใบเฮ้ยเจ็ด
เด้อหนังเตียงก็ได้เลย
เจ็ด
สั่งอยู่ในได้ออกมาแล้ว
ลงมือเลยบ่
เข่าบ่ครบบ่
ยังยังรอยัง
จานเข่า
ตะวันไปเอาอยู่
ลงมาเด้อพายุเฮือนกินข้าวจ้าพี่น้องจ้า
ลงมือเลยบ่
อันพ่อพ่อกับนางเตยผัดเมื่อละ
ข้าวเมื่อ
ยังสี่คน
นั่งนั่งกินเฮ้ยนั่งกิน
นั่งก็สิตัก
กินลงมือ
มาสะ
ยังเหลือจักใบนะ
ยังเหลือสามจานแล้วก็เธอแล้วก็มาล่า
เบาเล่ สาม
สี่
มือกล่องบ่กิน
หนึ่งสองสาม สี่ต้องทำเออบุญเออ
เอาไอ้บุญ
เอาไหมเออบุญ ยังสามจานเฮ้ย
กินลงมือแซ่บหรือบ่แซ่บทำ คอมเมนต์ดู คอมเมนต์ป้าลุงดู
บ่อิ่มเอาใหม่ได้เด้อ
คอมเมนต์คอมเมนต์ผัดกะเพราผักบุ้งดู อันใดแซ่บลองซิมดู
เอาอีกไหม
อันใดแซ่บ
ลงไป
มันหลายโพดข้าวมันสิบ่เบิดแบ่งออก
อันนี้คือไม่ใช่เหรอ
ยังมีอีกอยู่
แบ่งออกให้ร้านนี่นะบุญ
ไม่มีที่เธอกับเอามาลา บ่วงกับ
แบ่งออกครึ่งนึง
เดี๋ยวเอาน้ำขาวนะครับ
บ่งเบิดบ่
กินบ่เบิดดอกจอยนะ
มึงนะแบ่งออก
จะมาหาอ้ายเอา
คือว่าฮุบลงมาหลายอยู่เลยฮะ
บ่ได้ว่าแต่มันนะข่อยก็กินบ่
มันบ่โต
เอามาได้บ่วงกลาง
เบิด
เดดานานาบวงนะ
พออยู่จอยข้าวซำนี้
กินมันเบิด
กับข้าวมื้อนี้เป็นตาแซ่บเป็น
เขาตักแล้วกินมันเบิด
เบิด
ตาแซ่บพี่น้อง
บ่เบิดแข็งคอ
ทอดไข่นะกันน้ำมะลาทอดน่ะคืออยู่
แซ่บ
คันคอยทอดน่ะใหม่
อันใดแซ่บอันใดบ่แซ่บชิมดูทำอันใดแซ่บ
เค็มบอกตักตักใส่ให้แน่พี่น้อง
เอาคอมเมนต์ทำเอาในก่อน
ไอมอนคือหนังเตี่ยแท้
ในตัวเตีย
โต นี่ตัวเตี้ย
ชิมดู
ตัวใด
รสชาติเป็นยังไง
ตัวใดเพิ่นบ่กินผัดทิมสุก ตักให้อ้ายกว่า
เอาปากกระตุนเอาชิมชิมก่อน ป้าลุงอยากฟังแล้วว่าเชฟรสชาติเป็นไงเค็มนัวจาง
มันสิจางคือเค็มคือแนวใด ฮะ พอดีคือแซ่บ
เด้อ
เป็นไง
แซ่บอยู่
โอ้แซ่บอยู่
อืม
เค็มนำ
เจ้าอยู่เป็น
เค็มน้ำ
อ้าวเค็มนำอีกแล้ว
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ยังมีเค็มน้ำอยู่
คันว่าสิว่าบ่แซ่บก็ย้านเขาบ่เฮ็ดให้กินอีกงวดหน้า
เค็มนำน่ะ แซ่บอยู่ค่ะเค็มนำ
พอดี
เดี๋ยวใครอ่ะ
เบิ้งเค็มในใส่เปล่า
บ่ได้เข้มพอดีทุกอย่าง
อืมเหมือนความนั่งอยู่เลย แซ่บแซ่บ
อืม
ซีมึงเล่นซีม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินหลาย
ต้องชิมก็แซ่บก่อนแหละ
บ่เบิด นี่แบ่งกันบุญบ่เบิด
ออกว่า
เดี๋ยว ไผ่ อันนี้น่ะหนังเฮี้ยงกันนะถืออยู่ใจว่าไผ่อันนี้ ก็เออนั่นแหละบอ
ใส่ไม้ทูนเด้อไม้ทูนผักบุ้งไฟแดง
อืม ไผ่แดง
เราพาดอยู่ห่านเราก็ได้ เราเปิดห้านได้วันเดี๋ยวนี้นะวัน อ้าวเราอาหาร
สบายดีพี่น้อง
ห้านอาหารตามสั่งอยู่ในนั่น
ห่านห่านห่านเค็ม
หางเค็ม
ห่าน
ชื่อ
ห่านอาหารเค็ม
อันนี้เค็มบ่
ก็เดียวห้านอาหารทะเลบ่
อบอุ่นขนาด
ห่านอาหารบ่เปื้อนเกลือ
ปิ้วกินข้าวตากแดดนะคะ
อืม ดำนากันยังดำนาตากแดดเลยกินข้าวยังพามาตากแดด
บรรยากาศดีเนาะ ครับ
มันจะอบอุ่นเด้อเฮ้ย
อบจนเอาแล้วกันเลย
เปิดห้างกับข้าวขายได้เลยอำลา เออนะ
ทางว่าเค็มบอกซ้ำบอกว่า ใจขายบ่ออกครับ
รับรองบ่มีคนซื้อ
ใจเจ๊งละ
น่า
อืมก็แซ่บอยู่เยอะ
ทุกคนซื้อแล้วครั้งแรกต้องกลับมาซื้อซ้ำใช่ไหม
ซื้อคำแล้ว
กลับมาด่าค่ะ ซื้อไปกินแล้วกลับมาด่า
กลับมาซื้อไปให้หมา
บอกกินกับข้าวสวยนะพอดี
พอดีแล้ว
น้องเตยก็พ่อเมื่อ บอกว่าสั่งของ
แซ่บอยู่บ่เออบุญ อืม
และบอกเป็นคนไปเก็บมาปักบุ้ง
อืม
อ่าอืม นั่นจำ ยังมันหลายพาบริพัดเบิ้ลมาจุ
เอาข้าวไปว่านนะผม
บ่ออกเป็นอะไรก็บ่ออกมายอมมาเงียบนะ
ไม่เก่า
นั่นจะออก
เขาต้องไปซื้อนะ
เคยเห็นชุบเจ้าปลูกคือว่าแป๊บเดียวนึงคือว่ามื้อน่ะมื้อวันเกิดบ่เอื้อไปก็คือว่ายังเห็นยังบ่เห็นหยังซ้ำ
อืม
คือว่าแป๊บเดียวขึ้นไว
มันงามไว้เลย
มันงามใบประกาศซอม
ตัดซ่อม
สองอาทิตย์อะนะ
อายุมันอาจสี่สิบไป
สองอาทิตย์ เดี๋ยวไปขายแล้ว
นั่นแหล้วนี่ว่างามไวดี
แต่ให้มาลาปลูกเห็ดที่เพื่อประตูจะไปขาย
เมื่อยเมื่อยขี้ข้าโอ้ยโอ้ย
ต้องคั่วได้มาเล่าเลย
แต่มาตัวนี้ยังไทยสามเทื่อสี่เทื่อผมยังได้ปลูกไทยให้เรานะ ไทยแล้วไทยอีกบ่ปลูกจักเทื่อ
ของเฮาไทยรอบเดียวแล้วก็ติดเลยแต่ว่ามันบ่บ่ไหวนะบงหินเด้อ
บุ้งดินต่อ
สายหลายอะไต่เอาไต่เอาแล้ว กองมาล่าเรายังได้ใส่ปุ่น ของเฮาบ่ใส่เลย
เราขาเชื่อ
ให้ยุ่มไม่ให้ เอ้ยเป็นคู่เนาะ
เราขาเชื่อจนตายบึ้ด
มา
<laughs>
คือกันในบ้านเฮาแหล้ว มันสิขาพี่อาขาเสื้อข้างในกับเขากับตายนำ
เอาตัวคิดสูตรบ่จ๊ะ
แมงวันเขียวมันจับขี้ โอ้ย งอน
มานำไอ้งอน
งัดลมเลย
แมงวันแมงวัน
ไม่มันเกี่ยว
เดี๋ยว
จับเอาไหมครับจิจับ
แลบลิ้นกินไหม จับงูเนี่ย
มันมา มันมาจับ
มาเดี๋ยวใช่ปะ
มันมาจับเขา
ไล่ไปไล่มาอยู่เนาะ เจ้าไหนที่ฟาร์มหมูบ่ มีฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ด
ยังบ่ทันมีฟาร์มอย่างเดียว
เนี่ยไปเก้าก็เป็ดไก่หลายอยู่
หลายอยู่พวกมึงนี่กะ อืมเขาก็บอกนะ
ฟาร์มเป็ดเออฟาร์มไก่เธอน่ะ
ไก่กับกิโลละร้อยว่ะ
มาห้ากระบอก
โลละร้อยโล
เป็ดกับไก่ละซ้ำกันเดี๋ยวนี้นะ
แปดเก้าสิบสามส่วน
แล้วก็โลเก้าสิบ
เป็ดเป็ดผู้นั้นตัวหนึ่งในเลยจักโล
น่าเลี้ยง ช่วงก่อนเรื่องทุกประมาณสักกิโลเหรอ
หกเจ็ดโลตัวหนึ่งนะ
เรื่อง
อ่า
มันใหญ่ตัวใหญ่พันใหญ่
เป็ดหรือห่านที่ ห่านยังวะ เจ็ดแปดโล
เออห้าก็เจ็ดแปดโลนะเป็ดนั่นได้หกโล
โอ้
ห้าโลหกโล
เจ็ดนะ
ห้า เอาขายไปแล้ว
เป็ดเจ็ดแปดโล
ถ้าน่ะบ่ได้ฮอดคุณนะฮะว่าสามโลสองโลสามโลขาด
เป็ดนะ
ถ้าเป็นบ้า เพราะมันมันแก่แล้วมันกิน ยาก
ธรรมดาเจ้าเอาพันน้ำลามาเลี้ยงแน่
นี่พันเราตัว
พันยังเป็ดอ่ะเป็ด เจ้าจะเห็นอย่างนะข่อยชื่อมา
นั่นแหละเขาอยากได้บัตรมันนี่แหละง่ายๆ
ชื่ออันนั้นมันเด้
เออพันใหญ่นะตีนมันแดงชบแดง
บอมันเป็นพันใหญ่แต่มันไม่ได้เถ่า
เรื่องไผ่
ชื่ออันนั้นมันเอื้อย เมียนนั่นเด้ ผู้ละเลื่อยไม้ผู้ละเลี้ยงหมูนะมันนะ ผู้ละเลี้ยงหมูผู้ละมาเลื่อยไม้ให้เฮา
อ๋อในบ้านใกล้เนี่ย
เออมันไต่ ไหลเลยล่างเฮือนอีซอยลงไป
อ๋อ
ที่อะไรนะ
บนทาง
ผู้ละเลี้ยงหมูแล้ว
เพราะว่าเขาก็เคยเลี้ยงตัวพันธุ์พูดตัวง่าย
บนทางแยกลง
ใส่หัวอาหารอะไรยังไงไว้
เป็ดเราเนี่ย
ไปฟังเสียงร้อนเด้อ
อืม เป็ดเราน่ะข่อยซื้อมาสองโลปลายเลยแต่เป็ดยังมันโคนบัวกำลังอันนั้น
เอาขนาดแล้วค่อยไปซื้อเป็ดเขาคือกัน เขาเลี้ยง
เอาอะไรร้อยกินข้าวกับยังสร้อย เลี้ยงหัวอาหารในมันท่าน ใหญ่ไว้เป็นน้อย
เอาจะเลี้ยงใส่ปีใหม่ในเป็ดนะเป็ดเจ็ดแปดตัวตัวใหญ่
ขายบ่ค่าเขาบอก
ไม่เจอไอ้ข้าม เอฟ ซี เหมา เอฟ ซี เอาเลยได้สามสี่ตัว ไอ้สี่สอง
ชื่อแน่อะไร
หมานั่น กับถามเขาไอ้ข้ามเขาไอ้ข้ามเอารถขึ้นโรงงานก็ได้คั่วให้เรา
เจ้าเลี้ยงหลายบ่ ร้อย
บ่หนา
ฮอตร้อย
มันยักยอกช่วงนี้
โตนี่แหละ เธอเลี้ยงเลี้ยงไอ้หลายเลยแปดเก้าสิบโลราคาอย่าง
มันบ่มีเดิน
ผมมีเดิน
บ่
มันบ่มีไม่ว่าพ่อค้ามาเอานะเขานั้นเลี้ยงไม่นั่นนะ
ๆเฮ้ยเอาว่าเป็ดยื่นเป็น แกเก่งชื่อมาก
เขาต้องมาขายเขาเขาเลี้ยงอะไร
อยากได้พ่อค้า
เพื่อ ใหญ่บนหัวอาหารเมื่อย
เลี้ยงผู้ใหญ่พ่อซ้ำนึงแล้วเขามายกไปด้วยนะ
ไปขายช่วงก่อนจะซื้อโลจะพัน
เขาซื้อมาตกใหญ่ว่าที่ขาอยู่ตอนนั้นเกี่ยวเขาดำหน้าเกี่ยวเขาซื้อมาแล้วไปทว่าน้องมันใหญ่แล้วรอเขาไป
ง่ายอยู่นั่นเลย
ยังมันถ้าแต่ซื้อมาเกี่ยวเขาเกี่ยวเขา
มันผสมละ
จมเลยมั้ง
อีกจะเกิดอะไรเป็น
แล้วซื้อมากับตัวใหญ่เลย
เจ็ดแปดเดือนมันผสมแล้ว
แต่ข้าวอันนี้แล้ว ดำนาเกี่ยวเขา
เบิร์ดเขา เข้าทางหลังนะเว้ย
อย่าเห็นผ้าอยู่ในใน
เห็นเป็ดเขาเจ้าแล้วตัวหาสั่งที่ได้หกกิโลเจ็ดโล
ได้เป็ดปูตัวใหญ่เป็ดปูยังได้
แล้วกูไปเห็นเป็ดเขาในอะไรซื้อ
เลี้ยงกันยังได้
มากินแล้ว
เจ็ดโล
ของห้าไปซื้อพันธุ์ปักกิ่งพันธุ์ตกตกข่าวนี่ของเขา พร้อมนะห้าโลป่าหรือหกโล
พันปักกิ่งบ่แม่นเป็ดไข่บ่
มันเป็นเป็ดเนื้อ
เออเป็ดเนี่ย เขาไปเห็นเนี่ยเป็ดปักกิ่งเป็ดกีตาร์เป็ดกินเนาะ
พระสามดวงสามดวงเว้ย
ถ้าอยู่ในครัวผมเด้
เบิดผักบางอย่าง
อย่าง กับข้าวอามาล่านี่แหละ เดี๋ยวเข้มเด้อ
เข้มกับเบิร์ดนะครับอ่ะ
มีแต่ว่าของเราเข้มอะกินจนเบิดมันยังก็ได้ เข้มอะ
ป้าตะวันบ่อันนี้นะ
แซ่บ
เข้มน้ำหนา
แรกๆก็แซ่บหลังๆก็เค็ม
ผัดผักบุ้งเหลือกับทอดไข่
หอมหอมหอม
เมนห่วยห่วย
อยู่กับไข่นะซูเฮ้ย
ไอ้ที่เพิ่มเข่า
จะถูกแย่งอยู่ เริ่มชอบ
นี่ผมธุรกรรมอยู่บนจอ
หมดมักเฮ็ดเทียขึ้น ทั้งหมดทั้งเทีย
แล้วเราปรุงว่าจาง
จาง ผักบุ้งนะจาง
อย่างเพราะว่าเพื่อคนอื่น
เอาเพราะ
เอาบอกแล้วว่าให้ตื่น
เพื่อคนอื่นเขาประวัติจางครับ
เราเคยกินเด้
ไม่น่าเชื่อว่าจะจางขนาดนี้
จางได้เฉยนะคะยังมีเนื้อจางนะกินเค็มยังมีเนื้อจาง
ตั้ง บ่แม่นเรา
แรกว่าให้เพิ่นตื้มแล้วเพิ่นแบบเพื่อคนอื่นเพิ่นว่า
บ้าตั้งแต่เราเห็นกับข่าวสุดที่มามีทางอยู่นะจางสุด
มีเนื้อจางเฉย
อืมมีจางเฉยยังวะ
เข้ามา
อย่า
มันหิวข้าว
โอ้เดี๋ยวมันมาอ้อน
ของของเออ
กาแฟบ่
มันหิวข้าว
ถ้าร้อนอย่างว่ามันไปห้องน้ำบอก
ไปห้องน้ำ ห้องน้ำเขา
พี่น้อง
ไปปลูกอยู่ไสเออวอน
บ่ได้เสียงเลย
ปลูก
เสียง
พี่น้องจ๋ามาเหนียมละพาจากกระจ้าสั้นๆนี่เดี๋ยวจ้าค่ะโดยสบายดีจ้าค่ะ
สบายดีเด้อ
บายเด้อ
เดี๋ยวไปเอาน้ำมากิน มีนมเย็น กาแฟกินเยอะ